เฮ้ยนี่ ผู้หญิง
เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้
ผู้หญิงผู้หญิงนะแก
สวยด้วย
ชาย
เออ
เป็นผู้ชายอีบ้า
เอ่อ
ว่าไงจ๊ะ
โอ้โหสวัสดีครับน้องสาว
สวัสดีจ้ะ
โอ้โหสวยซะด้วยนี่ จะไปไหนเนี่ยเดินมาคนเดียวนี่ไม่กลัวหรือไง
ไม่กลัวไงในป่าในดงอย่างนี้
เออ
ฮะ
คือว่าฉันกำลังจะไปตลาดนะจ๊ะ
เอา
ถ้าอย่างนั้นให้พวกพี่สามคนเนี่ยไปด้วยได้ไหมแล้วชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อฉันมีชื่อว่าน้องบูจ้ะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมอ่ะพอเห็นปุ๊บแล้วมันชอบ
เออ
เอางี้ดีกว่า ขอเดินด้วยคนได้ไหมขอเป็นแฟนก็ได้อะ
เออเราเพิ่งรู้จักกันเองจะเป็นแฟนกันได้ยังไงเล่าหลีกทางฉันไปเถอะจ้ะฉันจะรีบไปนะ
เอางี้ดีกว่าสั้นๆเลยนะ จะยอมมาเป็นแฟนไหม
ฉันไม่ยอมจะยอมได้ไงเล่า
อ่ะ ถ้าไม่ยอมปั้มนะ
นี่หลีกทางฉันไปนะ
เดี๋ยวจัดให้
อีบ้ามันจะไปปั้มเขาเหรอเฮ้ย
ทุเรศ อย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ
เดี๋ยวดิ
ชอบอะทำไมอะ
ปั้ม
เฮ้ย โรคจิต
แกอย่าไปยอมของง่ายๆนะเชื่อฉัน มาแล้วหนาเนี่ย
พอพี่เจอปุ๊บ
อย่าเข้ามานะ
พี่ก็รักปั๊บ
เร็วโอ๊ย
อยากชวนน้องไป
ทุเรศ
กินตับ
หลีกทางฉันไป
ตับตับ อย่าไปยอมเขานะแก
น่าเกลียด
จะยอมไหม
ไปไกลๆเลยนะ
พอพี่เจอปุ๊บ พี่ก็รักปั๊บอยากชวนน้องไป
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
กินตับ ไฟใหม่
นี่ไม่ไป
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่ว่าไอ้ตับไหน
เฮ้ย แก นี่อย่ามายุ่งนะ
ปั้มฉันบ้างดิแก
ก็ไม่เกี่ยง จะเลือกที่ดินเนอร์ที่เธอถูกใจ
หลีกทางไป
ว่าไปกินตับไตบนเตียง
ทุเรศ
ทำไม
ไม่ไปไหนทั้งนั้นนะหลีกทางไปนะไม่ยอม
จะยอมไหมล่ะ ไม่ยอมปั้มนะ
เฮ้ย
อ้าว
ล้อมาเลย
เดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะ โอ๊ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาไอ้งามไส้ ใครเรียกปั้มเขามาเนี่ย
กูเองอะทำไมอะ
มึงเรียกปั้มเขามาเหรอ
เออ
แล้วมึงสองคนน่ะใครปั้มใคร
ก็ไม่รู้สินะ
ใช่ใช่ไหม
มึงถามมันดิ
ถามมึงสองคนน่ะใช่ใช่ไหม
มึงใช่ป่ะ หืม หืม
ไปตบพวกมึงทำไมใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่เปล่าบอกเลยผู้ชายใช่ไหมเฮ้ยแกมันเป็นผู้ชายวะ
ผู้ชาย เออ เฮ้ย
เฮ้ย
เอางี้จังมัน
เฮ้ย มึงมึงเป็นใครวะเนี่ย
เป็นใครไม่สำคัญหรอกนี่
มายุ่งเรื่องอะไรของกู
ปลุกปั้มผู้หญิงเข้ามาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า
เออ
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแล้วปั้มแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะก็ชอบไงเออ
ถ้าชอบก็ไปขอกับพ่อกับแม่เขาไม่ทำแบบนี้เนี่ยมึงจัดการสิขับไล่พวกมันไป
มึงจะกลับไหมกลับไปเลย
อะไร
มึงจะกลับไหม
ไม่อยากมีเรื่องนะวันนี้
ไม่อยากมีเรื่องแล้วพาเมียมึงสองคนกลับไปด้วย
ไม่ เฮ้ย ไม่ใช่เมียเพื่อน
อีบ้าไปทำร้ายเขาจังเลยมึงอ่ะแกเป็นอะไรพะแกอ่ะ อืม รีบไป
มึงกล้าเปล่า
หืม
อุ้ยนี่ไม่สู้คน กลับไปดีกว่า
ไม่กลับ
จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับมึงเจอระเบิดแน่เฮ้ยเอาระเบิดเก็บระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแมว มึงจะหนี